ก็สวัสดีนะครับในคลิปที่สองนะครับสำหรับพี่น้องที่รักนกเขาทุกท่านนะครับ ก็ผมได้ยินพ่อเสริฐนะครับพูดเรื่อง สูตรเด็ดนะครับสูตรอาหารอีกอ่าอ่าหนึ่งหนึ่ง
การเลี้ยงดู
อย่างนะครับที่นำมานะครับให้นกกินนะครับตั้งแต่ครั้งที่แล้วแล้วนะครับวันนี้ก็ได้โอกาสดีนะครับมาศึกษาต่อนะครับซึ่งผมฟังแล้วก็ถือว่า น่าจะทดลองอยู่เพราะว่าตัวยาที่เอามาทำนี่ก็ไม่ได้ยากอะไรหาไม่ยาก นะครับหาง่ายๆนะครับนั่นก็คือนี่นะครับผม หัวมันสำปะหลัง เนาะพ่อเสริฐเนาะนี่ นะครับซึ่งผมก็เคยทำแล้วนะครับ อ่าให้พี่น้องได้รับชมแล้วแหละว่าอ่าให้ยังไงแต่ว่า พ่อเสริฐนี่มีสูตรอีกสูตรหนึ่งนะครับว่าท่านจะให้เพียวๆหรือว่าเอาไปทำยังไงนะครับก็ต้องถามท่าน นะครับเพราะว่าบางท่านก็มีสูตรผสมที่ต่างกันนะครับผมก็มาสวัสดีพ่อเสริฐอีกรอบนึงครับผมสวัสดีครับผม วันนี้ก็คือ อ่ามันนะครับหัวมันสำปะหลังนะครับอันนี้พ่อเสริฐลองแล้วใช่ไหมครับอันนี้คือ
ครับ มันจะมันจะเลี้ยงเลี้ยงดีเลี้ยงขึ้นง่ายกว่าปกติ
คือ อืมคำว่าเลี้ยงดีคือแบบว่านกมันคึกอย่างนี้นะครับหรือว่ายังไงครับ
ใช่
มันจะช่วยให้นกคึกใช่ไหมครับ
ช่วยให้นกคึก
อืม
เล่นดี
ครับ เล่นดีกว่าปกติ
เล่นดีกว่าหัวอาหารปกติ
อ๋อแล้วแล้วแล้วมีวิธีผสมไหมครับพ่อเสริฐมีวิธีผสม
มีเราก็ผสมกันธรรมดาเราเราได้หัวมันสับสำปะหลังมานี่เราก็ฝานฝานฝานให้มันเป็นแว่น
ครับอย่างเงี้ยนะครับ เป็นแว่นแล้วตากแดดใช่ไหมครับ
ตากแดดให้แห้ง
ครับ
แล้วเอามาใส่ครกตำ
ตำ ตำให้ละเอียดเลยไหมครับ
ตำไม่ต้องละเอียดนักถ้ามีตะแกรงก็เอาตะแกรงร่อน
ร่อนเอา
ให้มันเป็นเม็ดเล็ก
อ๋อเหมือนเหมือนเม็ดหินใช่ไหมครับมัน
ๆเหมือนเม็ดหินเท่ากับเม็ดหินนี่
อ๋อ ครับครับครับ
แล้วก็เอาผสมหัวอาหารปกติเรานี่แหละ
ผสมกับเม็ดมิลเลตเรานี่เนาะ
ใช่
ของอาหารเม็ดมิลเลตนะ
ใช่
ครับ
แล้วก็ลองดูสักเดือนหนึ่งถ้าถ้าไม่ขึ้นแล้วเอาเอาไปปล่อยเลย
โอ้ ครับ
ไม่ใช้ไม่ได้
ครับใช้ไม่ได้นกตัวนั้นนะ
ครับ
ถือไม่ผ่านแล้ว
ไม่ผ่านละ
อ๋อก็ สรุปแล้วตามที่ผมฟังนี่ก็คือ หัวมันเนี่ยก็คือจะช่วยให้นกคึกนั่นเอง
ใช่
นะครับเพราะว่าอ่ามีอ่า อ่าอีกเซียนหนึ่งคือเซียนติ๊กนะครับที่ไปต่อนกด้วยกันนี่ นะครับเซียนติ๊กบอกว่าใช้สูตรนี้แล้ว นกคึกเหมือนกัน
แต่ละเราเราเวลาเราเลี้ยงเราเราต้องพิจารณาไปเรื่อยๆดูไปเรื่อยๆว่ามันมันจะคึกไหม
อ๋อก็คือต้องดูด้วยว่านกของเราเนี่ยมันสมบูรณ์ไหมเนาะ
ใช่
ครับถ้านกเราป่วยหรือว่าไม่ค่อยสมบูรณ์นี่ จะเสริมยังไงมันก็ไม่คึก
แต่ ส่วนมากแปดสิบเปอร์เซ็นต์ถ้าได้กินตัวนี้เข้าไปต้อง คึก
ขึ้นนะครับคึกขึ้นแน่นอนอันนี้พ่อเสริฐลองใส่นกต่อแล้วใช่ไหมครับผม
ใช่ ใช่
โอ้ครับอันนี้ก็คือ
เล่นดีกว่าปกติ
อืมครับเพราะว่าผมก็ได้ยินจากปากเซียนติ๊กแล้วล่ะวันนั้นคุยกันว่าใช้ได้เลยเพราะว่าหนึ่งพ่อเสือทดลองแล้วแล้วก็สองก็คืออ่าเซียนติ๊กนี่ก็
ทำมานานละ
อ่าคือ เล่นมาสิบยี่สิบปีแล้วเนาะพ่อเสริฐเนาะเล่นนก
ยี่สิบกว่าปีเนาะ
ครับผมนี่ก็คือใช้สูตรนี้มาตลอดเลยนะครับอันนี้ท่านก็ตอนแรกว่าจะเอามาให้นกใช่ไหมครับนี่
ใช่
<laughs> พอดีเห็นไก่ไก่ถ้าเลี้ยงไก่เยอะครับเพิ่นก็เลยให้ไก่กินดูครับไก่ก็ยังกินนะครับผมไม่ไม่มีอันตรายอะไรแน่นอนนะครับดูครับไก่มันจะ จิกกินนะครับหัวอ่าน้ำมันสำปะหลัง
<laughs> เรา เราสังเกตดูเวลารถขนมามันมันหล่นบนถนนนะรถเหยียบนะนกมันจะลงกินแบบนั้นแหละมันจะมันจะลงกินหัวมันสำปะหลังที่รถเหยียบ
เนาะ อ๋อใช่ใช่ใช่ครับเนาะ
อาจารย์ดู
บางที่ไม่ใช่เฉพาะอยู่ตรงถนนครับเวลาเขาขุดมันเก็บมันเนี่ยเนาะไปขายนี่
สังเกต ใช่ใช่
นกมันจะลงกินหัวมันที่มันเหลือ ที่มันเน่าอ่ะเนาะพอเสือเนาะแล้วมันก็จะจิกกินหัวมันนะเห็นประจำนะครับ
ใช่
อ่าโดยเฉพาะมาแถวโคกแถวอะไรนี่ก็คือป่ามันจะเยอะ อ่าพอช่วงฤดูกาลที่ขุดหัวมันเสร็จสังเกตเลยครับ
มันจะลงกินแบบนั้นล่ะ
นกลงกินทั้งหัวมันทั้งดินนะครับ
ส่วนมากเป็นหัวมันล่ะ
อืมครับ
หินกับหัวมันหินยังยังมีส่วนน้อยนะ
ที่ ครับ
แต่หัวมันเนี่ยมี
หัวมันเนี่ยเขากินเลย
มีเยอะ
ครับเพราะว่านกโคกคืออาหารสูตรเด็ดเขาก็น่าจะเป็นอย่างนี้แหละ
ครับ
นะครับเพราะว่านอกจากอ่าเม็ดหญ้าแล้วเนาะพ่อเสือเนาะก็จะเนี่ยทีเด็ดไม่ใช่ว่ากินได้ง่ายนะครับนี่ถ้าหัวมันไม่ขึ้นนี่ก็คือนกเขามันกินไม่ได้เนาะ
ใช่ใช่ ขึ้นไม่ได้
มัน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 ขุดเองไม่ได้นะครับมันก็ต้องรอให้คนขุดขึ้นมาแล้วเหลือหัวที่ตกค้างไว้นะครับตามลานมัน
สัง สังเกตดูตามลานมันที่เขาเอาไปขายนะนกมันจะลงกินแบบนั้นนะ
ตามอะไร อืม
ตามลานมันเขานะ
ครับผมครับผมเอาทีนี้นะครับอ่า ผมอยากจะสอบถามอีกเรื่องนึงนะครับคือ เรื่องอ่านกขาเป๋นี่นกพิการ นะครับซึ่งอ่าเป็นนกของเซียนสิทธิ์นะครับที่ได้ไปนี่ อ่าขันแล้วเรียกแล้วอะไรคูด้วยซ้ำนะครับ
พร้อมต่อ
ครับ
ได้ไม่ถึงเดือนนะ
ครับแต่ว่าอันนั้นก็คือเป็นน่าจะเป็นนกหลุดนกอะไรมานี่แต่ทีเนี้ยนะครับมีเซียนหลายท่านนี่เลยนะครับที่ผมเคยได้ยินมานี่บอกว่าเป็นนกหมาน
ใช่
นะครับตามที่เราคุยกันวันนั้นพ่อเสริฐก็บอกว่าอ่ามันน่าจะเป็นนกหมานใช่ไหมพ่อเสริฐ
มันเล่นดี
อืมนกขาเปนี่ใช่ไหมครับ
ใช่
นก นก
ส่วนมาก แปดสิบเปอร์เซ็นต์แหละ
อืมครับ แปดสิบเปอร์เซ็นต์นี่คือพ่อเสริฐเห็นนี่แหละก็คือ มันเล่นดีใช่ไหมครับ
ใช่
โอ้ เซียนรุ่นเก่าเขาว่าหมาน อ่ะ แต่คือเป๋นี่คือขานี่ครบหมดทุกอย่างใช่ไหมครับนิ้วอะไรไม่ขาดไม่อะไรแต่เพียงแต่ว่า
ใช่ใช่ใช่ไม่ขาดไม่มันพิการเฉยๆใช่
มันพิการขาเป๋เฉยๆ นะครับคือไม่ใช่นิ้วด้วนอ่าไม่ใช่เล็บ
ไม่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 
เล็บเล็บด้วนอะไรประมาณนี้เนาะคือขามันจะอ่าเป๋ อ่าไปซ้ายไปขวาเหมือนนกของเซียนสิทธิ์นะครับทีนี้อ่าพ่อเสือนี่ คิดว่ามันจะยังไงครับมันเล่นยังไงนะวันนั้นที่เราคุยกันคือมันจะลงนอนยังไงนะพ่อเสริฐมันจะ
เวเวลามันคูนะมันมันมันไม่กระโดด มันมันนอนลงมันหมอบลงมันโคคูมันเต้นมันมันกระโดดไม่ได้ไง
อ๋อ ก็คือลักษณะคือถ้านกตัวนี้คือ
เวลานกป่าเข้า
นกป่าเข้า
ครับ
มันจะลงนอนกับพื้นกรง
มันมันจะคู
ครับ
มัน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 ไม่กระโดด
เอ่อ เพราะว่ามันมันไปยากมายาก
มันไปยากมายาก
ครับเวลานกเข้าก็คือจะให้มันกระโดดเนี่ยมันมัน
มัน มันมันจะขู่อยู่นั่นน่ะ
ครับ ขนาดมันเดินธรรมดามันก็เดินยากอยู่แล้วใช่ไหมครับทีนี้ยิ่งมาขันยิ่งมาเรียกนี่คือนกมันจะแบบว่าหมูบหรือว่านอนราบไปกับพื้นพะเนียด
ใช่ มันมันจะนอนราบไปกับพื้นพะเนียดมันมันจะขู่
โอ
ก้มขู่อยู่นั่นน่ะ
้ มันก็เลยทำให้นกป่าเห็นนึกว่าแบบ
มันมันก็โดดเข้ามาใส่เลย
โอ้ มันก็เห็นว่านกตัวเนี้ยคือคล้ายๆว่า
ครูเวลาครูไม่ขยับ
เออเหมือนได้เปรียบเหมือนได้ใจเนาะพ่อเสือเนาะนกป่าก็คือเห็นนอนอยู่งั้นก็คือเอาละที่นกป่าเห็นนะได้ใจทีนี้ก็จะเข้าไปตีโดยทันเร็วทันควันใช่ไหมครับ
ครับ ส่วนมากก็จะเป็นแบบนั้น ใช่
โอ้อันนี้คือผลการวิเคราะห์ว่า อ่านกที่ขาเปนี่มันน่าจะ ไม่กระโดดบ่อยเหมือนนกที่ขาปกตินะมันก็จะนอนราบทำให้นกป่านั้นได้ใจเห็นว่านอนเล่นอย่างเงี้ยนะครับก็จะเสียเชิงเสียอะไรนกป่ามันก็จะเข้าไปตีได้ง่ายอย่างนี้ใช่ไหมครับ
นกแบบ นกแบบนี้เคยเล่นมาสามสี่ตัวแล้ว
โอ้เป็นยังไงพ่อ
พิการเนี่ย
เป็น
ส่วนมากใช้ได้หมดทุกตัว
อืม ป่าร้อยใช่ไหมครับนี่ป่าร้อยเนาะ
ใช่ป่าร้อย
คือมันจะขนาดอยู่ในกรงก็คือเดินยากแล้วใช่ไหมครับพ่อเสริฐ
ใช่แต่เราสงสารมัน
อืมครับ
ส่วนมากคนจะสงสารมันเพราะว่ามันเป็นนกพิการไม่ค่อยเลี้ยงไง
อืมแล้วก็เห็นแล้วมันมันเหมือนมันเหมือนเอามันมาทรมานเนาะมันเดิน
ใช่ใช่
ตกคอนบ้างอย่างเงี้ยใช่ไหมพ่อเสริฐเนาะเพราะว่า
ครับ มันไปโดนปืนโดนอะไรมาที่ป่าเรามาต่อได้ใช่ไหมล่ะเราเอามาเลี้ยง
ครับ ครับ
พอเป็นนกต่อมามันก็ ต่อ
มันหมาน
ครับ
อืมอันนี้
ส่วนมากจะเป็นแบบนั้น
ผมก็ถือว่าการวิเคราะห์นี้ก็คือใช้ได้เลยแหละพ่อเสริฐเนาะเพราะว่า
ตามประสบการณ์อาศัยประสบการณ์ที่ผ่านมานะ
ครับผมครับถือว่าโอ้ได้ความรู้อีกนะเพราะว่า นกนี่ถ้าเกิดตัวไหนได้เปรียบนี่มันจะรีบเข้าตีเลย
ใช่
นะครับ แล้วยิ่งเห็น
มะ
นกอ่า
นกต่อ
นกพิการนี่
นกต่อเราไม่ไม่โดด
ครับไม่กระโดดแล้วนอนเหมือนว่ายอมอย่างนี้เนาะ
ครับ
คล้ายๆอย่างเงี้ย
ครูไม่กระโดด
อ่าครูไม่กระโดดแถมคือมันจะสังเกตกันเองว่าเอ้านกตัวนี้ทำไมทำไมนอนเหมือนเหมือนยอมเหมือนอะไรคะเหมือนอะไรประมาณเนี้ย
มันก็รีบกระโดดเข้ามาใส่เลย
ครับมันก็รีบเข้าไปตีอย่างเงี้ยนะครับโอ้ครับนี่แหละเนี่ยผมว่า น่าจะมีส่วนที่ว่าอ่านกขาเป๋นี่ทำไมมันหมาน นะครับนี่แหละที่มันอ่าหมานนี่
เอาลองลองดูก็ได้ถ้าถ้าท่านมีก็
นกขาเป๋เนี่ยเนาะ
ครับ
ครับ
พิสูจน์ดูว่าที่ผมพูดไปจะเป็นความจริงไหม
อืมครับ
จะมีส่วนไหม
แต่ถ้าเป็นแบบนิ้วขาดนิ้วอะไรคือมันปกตินี่ก็ธรรมดาใช่ไหม พ่อเสริฐ
ก็ไม่ ก็ส่วนมากอะ
อย่างเช่นเล็บเล็บด้วนอย่างเงี้ยเอาอย่างเงี้ยแต่ว่ามันก็เดินได้ปกติอย่างเงี้ยครับ
มัน เล็บด้วน
ครูปกติเล่นปกตินี่ มันหมานไหมครับอย่างงี้
มันมันมันก็โดดได้แต่ ส่วนมากให้มันพิการเลย
โอ้ให้มันเป็นแบบ ลาบไปกับพื้นเลย
ข้างข้างหนึ่งข้างหนึ่งมันจับไม่ได้นะ
โอ
มันจับได้ข้างเดียว
้ ครับ
ส่วนมาก
อ่ามันก็คือเสียศูนย์แล้วเนาะนกเป็นเสียศูนย์แล้วแบบนี้
ครับครับครับ
ครับมันก็จะเวลานกเข้าคือมันก็เล่นอยู่แล้วล่ะนกอ่ะแต่ว่ามันจะนอนราบกับพื้นไม่ค่อยกระโดดนั่นเอง เนาะโอ้อันนี้ก็ถือว่า ซึ่งผมฟังแล้วล่ะวันนั้นผมก็ไปนอนคิดอยู่ว่าเออ สูตรที่พ่อเสริฐพูดนี่ก็คือโอเคอะผมว่า นะมันใช้ได้เลยเพราะว่าการสู้ของนกนี่มันต้องได้เปรียบกันนะมันต้องได้กระโดดขึ้นกระโดดลงนะครับอ่าอย่างน้อยก็ อ่า ต้องได้เปรียบนะนกอ่ะมันถึงจะเข้าตีทีนี้มันได้เปรียบตรงนี้แหละผมว่าก็ถือว่าโอ้แต่ต้องกลับมาถามอีกรอบนึงนะวันนั้นไม่ได้ถ่ายคลิปวันนั้นเรารีบไปหานกเนาะพ่อเสริฐเนาะ
ใช่
ครับผมก็โอ้วันนี้ก็ถือว่าได้ความรู้นะครับ อ่าสุดยอดเลยนะครับมาช่วยกันวิเคราะห์นะครับพี่น้องเห็นว่าเป็นยังไงนะครับสำหรับนก อ่าที่เป็นนกพิการแบบขาเป๋แบบนี้คือยืนคอนไม่ค่อยได้นี่นะครับผมเดินไปก็อ่าล้มบ้าง
เซียนเล่นก็เอาไปพิจารณาดู
อ่า ถ้าท่านมีใช่ไหม
ครับถ้าท่านมี
ครับ ครับอันนี้คือพ่อเสือเล่นมา สามสี่ ตัวผ่านมาแล้ว ครับเคยเห็นแล้วนะเห็นเห็นประสบการณ์โดยตรงแล้ว
อาศัยอาศัยว่าเราคนเรามีประสบการณ์แค่นั้น
ครับ ตรงนี้นะครับเนาะ
ครับ
ก็ไม่ได้อ่ามีพิษมีภัยอะไรใช่ไหมครับนกเป็นแบบนี้
ไม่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 
เลี้ยงได้เลยเนาะ
เลี้ยงได้เลย
ครับผม
ไม่มีอะไร
อ๋อนี่แหละเพราะว่าเห็นหลายคนว่าโอ้อาจารย์นกอ่า เซียนศิษย์เนี่ยที่อ่าเป็นนกขาเป๋นี่หมานนะนะผมก็ดูแล้วเพราะว่านกเซียนศิษย์ก็เวลาก่อคอนก็ก่อไม่ได้ <laughs> ไปก่อลงพื้นกรงนะเพราะว่าขามันมันพิการแล้วครับมันมันจับมันเสียศูนย์
ถ้าอาจารย์รอดูไปเรื่อยถ้ามันเป็นนกต่อนะเป็นยังไงให้อาจารย์รอดูเรื่อยๆถ้ามัน
อื มของของตัวนี้เนาะ
ครับ
เนี่ยแหละผมก็จะศึกษาตัวนี้แหละว่าเพิ่มเติมว่ามันจะเป็นยังไงนะครับผมอ่ะเอาละครับผมก็ขอบคุณนะครับพ่อเสริฐนะครับอีกหนึ่งคลิปนะครับที่ท่านได้กรุณานะครับมอบความรู้ให้กับเรานะครับซึ่งถือว่าเป็นประโยชน์อย่างมากนะครับสำหรับนกที่พิการนะครับขาเป๋ซึ่งไม่สามารถที่จะเกาะคอนนะครับได้
ก่อได้ข้างเดียว
อ่าเกาะได้ข้างเดียวมันก็ยืนยืนยากนั่นแหละนะครับเนาะ
ครับ
ก็เช่นเคยครับฝากกดแชร์กดไลค์ครับเป็นกำลังใจผู้ทำคลิปจะได้ทำคลิปดีๆที่มีสาระมาฝากพี่น้องกันอีกเช่นเคยนะครับสำหรับผมกับพ่อเสริฐวันนี้นะครับผมไปก่อนครับขอบคุณพ่อเสริฐครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ